เครื่องกรองน้ำกรองน้ำแบบไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะคะ เป็นรุ่นที่ประหยัดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพกพาได้นะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นสายเดินทาง สายสุขภาพหรือว่าต้องการที่จะลดค่าไฟนะคะ หรือว่าบ้านใครที่ใช้โซล่าเซลล์แล้วก็กำลังตามหาเครื่องกรองน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำเคนโก Drgreen นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกรองน้ำไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วสามารถที่จะพกพาไปได้ ไม่ว่าจะเข้าสวนนะคะ เข้าป่าตั้งแคมป์นะคะ หรือว่าสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการที่จะมีเครื่องกรองน้ำเนี่ยไว้เป็นส่วนตัวนะคะ ก็แนะนำเครื่องกรองน้ำเคนโก Drgreen กรอง 3 ขั้นตอนนะคะ ราคาตัวละ 1,975 บาท ราคานี้นะคะ พร้อมส่งแล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ Drgreen ทำโปรโมชั่นราคาถูกมากเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญนะคะ ให้สำหรับคนที่คุณรักนะคะ ในช่วงปีใหม่เนี่ย ก็อย่าลืมเครื่องกรองน้ำเคนโก Drgreen นะ